อันนี้ต้องกลับไปคิดแล้วเหมือนกันนะครับว่าการเจรจาการเมืองระหว่างประเทศของเราเนี่ยด้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งก็อาจจะโยงไปเรื่องอื่นได้ว่าระวังเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราแพ้เรื่องของการเจรจาการเมืองระหว่างประเทศอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองอาจารย์คงทราบท่านรัฐมนตรีคงทราบว่า ในการเจรจาเนี่ยทรัมป์ให้เวลาถึง90วัน
ใช่
ผมเห็น คนก็ออกมาพูดในช่วง30วันแรก60วันแรกไม่ต้องรีบไปเจรจารีบไปเจรจาแล้วก็ไม่ใช่ว่าภาษีจะเพิ่ม แน่นอนเห็นด้วยแต่ว่าท่านเห็นไหมครับว่าประเทศอินเดียก็ดีเวียดนามเขาเร่งการเจรจาเพราะได้นับ1เพื่อจะนับ2 3 4จะได้หาข้อสรุปได้ง่ายขึ้น
อืม
ผมคิดว่าประเทศไทยมาเร่งการเจรจาในช่วงโค้งสุดท้ายของเวลาประมาณสัก15วัน15วัน10วันที่เหลือนี่แหละครับ <coughs> ซึ่งทำให้การเจรจาเราจะยิ่งยากขึ้น ถ้าเรานับหนึ่งของการเจรจาเราก็จะรู้ว่าอเมริกาต้องการแบบไหน USTR ต้องการแบบไหนเราก็ได้มาปรับข้อเสนอของเราให้ตรงกับที่เขาต้องการด้วยวันนี้กลายเป็นว่าไฟลนก้นเรามากเลย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ